สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคน ดับแต้ม10หน่วยบนนะ ถ้ารวมมาถึงสูตรนี้ตอนนี้เราก็ได้ดับประมาณ70คู่แล้วนะไม่ใช่เล่นๆนะครับ อ๋อใช่ ดับก็ไป70คู่แล้วนะครับ น่า มีแววรวยนะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆครับด้วยความสุขุมคัมภีรภาพ ตัดด้วยคัมภีร์เทวดาครับ ก่อนไปพบกับสูตรเด็ดก็ขอเชิญพบกับ ผู้สนับสนุนอาจารย์ครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้เลื่อนลงไปแล้วก็ กดแอดไลน์นะครับ ไปเยี่ยมชม นะ ได้ใช้งาน สนุกสนานทั้งวันนะครับ โอนเงินเข้าไปก็เพิ่มให้ 20% นะครับฝากไว้ตรงนี้ครับ พบกับสูตรดับ แต้ม10หน่วยบนนะ รวมทั้งสูตรนี้ด้วยก็ได้ไปแล้ว70คู่นะ นั่นแหละที่เหลือก็คือ รางวัลแด่คนช่างฝันเลยนะ ดับแต้ม10หน่วยบน6ออก55ดับแต้ม10หน่วย2ออก1 7นะ ครับดับ3ออก7 1งวดที่4ดับ4ออก0 0งวดที่5ดับ1ออก6 4งวดที่6ดับ3ออก8 6งวดที่7ครับดับ3ออก1 8งวดที่8ดับ7ออก2 0ครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับไอ้บทเพลง พาเราไป วันที่96ครับ0แต้มนะออก22 99ดับ8แต้ม ออก74ครับ วันที่104ดับ0แต้ม ออก95วันที่109ครับดับ2ออก91 111ดับ7ออก97ครับ ข้อมูลมีประโยชน์มากๆกับตั้งแต้มตั้งเลขดับแต้มดับประจำหลักเนี่ย เราก็เอามาตัดในแผนผังที่เราเตรียมนะครับ ตั้งไว้ตั้งแต่00ถึง99ครับ แล้วก็ตัดออกทีละคู่ครั้งละ10คู่นะ รวมถึง ชุดนี้ด้วยก็ได้เป็น70แล้วนะครับ นะก็หวังว่าอย่าให้ผิดนะ จะได้รวยกันอีก วันที่125ดับ6ครับออก70 6แต้มนะครับ6แต้ม127 6แต้มดับนะออก72 9แต้มนะ ทำนายว่า1แต้มดับ130 1แต้มออก61ครับเป็น7แต้ม วันที่139ครับดับ4แต้ม ออก37วันที่141ดับ0แต้ม ออก58 142 0แต้ม ออก35 144ครับ6แต้มนะ ออก59 149ครับ4แต้มออก18 158แต้ม19 151ครับ7แต้มออก42 152 8แต้มออก12 153 9แต้มออก1 9 96 5แต้มนะ วันที่154ครับ1แต้มออก เป็นเลขดับแต้มครับประจำงวดวันที่ ประจำวันที่ นี่ครับ16 มิถุนายน65ครับ ดับ1แต้มนะ รู้หรือยังครับ1แต้มเดี๋ยวจะ ครับ1แต้ม ชุดที่ดับแต้ม ก็มีดังนี้ครับ ดับแต้ม10หน่วยบนนะ16/6 65ดับ1แต้มครับคู่ดับ0110 2992 3883 4774 5665ครับ นะครับ ถ้าของคุณเป็นคู่เด่นหรือเด่นคู่ไหนนะ ก็ไม่ต้องตัดก็ได้ครับ ของอาจารย์นี่ก็เป็นสูตรคำนวณอีกแนวหนึ่ง แต่ว่ามันก็ดับเป็นร้อยร้อยงวดอยู่นะ ก็ตัดสินใจดีๆครับถ้าเกิดของอาจารย์ผิดพลาดก็อย่ามาว่ากันครับ ยังมีอีกเยอะหลายงวดที่เราจะต้อง สู้ให้ได้ครับรางวัลแด่คน ช่างฝันนะครับ ได้แน่ๆ นะครับสำหรับน้อยจุดก็ขอเชิญสมัคร VIP นะครับ ก็เป็น สำหรับสนับสนุนค่าใช้จ่ายอาจารย์นะชีวิตประจำวันนี่ก็ต้องมีนะครับอาจารย์ก็มีค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถค่าโน่นค่านี่นะ น้ำใจแบ่งกันไปอาจารย์ก็แบ่งกันมานะครับเดี๋ยวเราก็รวยแล้ว รางวัลที่1อยู่ที่นี่ครับมีอยู่แล้วในห้อง VIP ก่อนนะครับ นะ แล้วยังไงต่อไป ก็ นะ เดี๋ยวอาจารย์จะทยอยโพสต์ ที่อยู่ทางนี้ก็ ตัดตัดตัดไปแล้วก็รอแล้วก็ฟังเพลงไปพลางๆนะครับ อาจารย์ก็ คัดจนเครียดบางทีก็อธิบายระบายออกด้วยการแหกปากร้องเพลง บางทีก็ฟังไม่เพราะนะครับแต่ว่าอาจารย์พยายามร้องให้ดีที่สุดนะน้ำตาไหลทุกเพลงครับ อาจารย์ชอบเพลงซึ้งๆน้ำตาร่วงเลย นะมันเศร้าบางทีเพลงเศร้ามาก ก็ดีใจครับที่มีหลายๆคนชอบนะครับ อยากฟังเพลงอะไรก็ขอมาได้ครับอาจารย์ ถ้าร้องได้อาจารย์จะร้องให้ฟังนะครับ นะเป็นการกล่อมเป็นการปลอบประโลมให้กำลังใจซึ่งกันและกันในอีกด้านหนึ่งนะ หวยนี่ก็อีกด้านหนึ่งครับอาจารย์ก็พยายาม ที่จะให้ทุกคนมีความสุขนะ ทำสิ่งไหนได้อาจารย์จะทำ โอเคนะครับทุกคน อย่าลืมใต้คลิปวิดีโอครับผู้สนับสนุนอาจารย์นะครับเลื่อนลงไปแล้วกดแอดไลน์ไปดูนะครับสวัสดีครับ